วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็น ตามหลักการทางคณิตศาสตร์ของตัวดับขนมไทย สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่นำมาวิเคราะห์ความน่าจะเป็นให้ได้รับชมรับฟังนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆแต่ละเมนู ทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โดยในคลิปนี้ทางช่องก็จะมาวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ แต่ละชนิดแต่ละท้องที่นะครับ ก่อนที่จะนำไปปรุงเมนูดับขนมไทย ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า กว่า ยี่สิบสาม เมนูในวันนี้นะครับ เข้าสู่เมนูที่หนึ่งเลยนะครับ โดยเมนูที่หนึ่งจะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ดูดีๆก็มีโชคจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะปรุงเมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือ โดยในวันที่ สอง มกราคม หกเก้า การคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือ หก ออก เจ็ดศูนย์หก หน่วยออก หก ก็ถือว่าหลุด ตามอัตราการรังสรรค์วัตถุดิบอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากครั้งไหนที่หลุดครั้งต่อมาจะกลับมาเดินดี โดยในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า ท่านอาจารย์ดูดีๆก็มีโชคได้คัดสรรวัตถุดิบออกมา ดับร้อยสิบหน่วยเหนือดับห้าในวงกลมสีแดง พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำมาปรุงเมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สอง จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ ดับเหนือดับใต้ปักหลักร้อยสิบหน่วยสำหรับชุดนี้ไม่มีสถิติเปรียบเทียบสำหรับ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า การคัดสรรวัตถุดิบออกมาเพื่อที่จะปรุงเมนู ดับร้อยเหนือสาม ดับสิบเหนือหก ดับหน่วยเหนือห้า ส่วนใต้ดับสิบห้า ดับหน่วยสาม พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สามจะเป็นเมนูของอาจารย์กุ้ง จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะหน่วยใต้ โดยในวันที่สองมกราคมคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะหน่วยใต้ศูนย์ออกหนึ่งหกหน่วยออกหกผ่านส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเก้าอาจารย์กุ้งได้คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะหน่วยใต้หนึ่ง สิบไม่เกี่ยวในเมนูที่สามพิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สี่จะเป็นเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรักชุดตารางพื้นสีดำจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือสิบกับหน่วยไม่เกี่ยวโดยการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สองมกราคมดับเฉพาะร้อยเหนือหนึ่งออกเจ็ดศูนย์หกร้อยออกเจ็ดผ่านจากที่ทำสถิติหลุดในวันที่สิบหกธันวาคมก็กลับมาเดินดีต่อสองมกราคมส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเก้าอาจารย์บ้านนี้มีรักได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือเก้า สิบกับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่สี่พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ห้าจะเป็นเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรักชุดตารางพื้นสีเขียวจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือสิบกับหน่วยไม่เกี่ยวการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สองมกราคมดับเฉพาะร้อยเหนือหกออกเจ็ดศูนย์หกร้อยออกเจ็ดผ่านส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบเจ็ดมกราคมอาจารย์บ้านนี้มีรักชุดตารางพื้นสีเขียวได้คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะร้อยเหนือศูนย์ สิบกับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่ห้าไปกันต่อที่เมนูที่หกจะเป็นเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรักชุดตารางสีน้ำเงินจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือสิบกับหน่วยไม่เกี่ยวโดยในวันที่สองมกราคมคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะร้อยเหนือเจ็ดออกเจ็ดศูนย์หกร้อยออกเจ็ดก็ถือว่าหลุดหลุดต่อกันสองครั้งนะครับก็คือวันที่สิบหกธันวาคมแล้วก็สองมกราคมอัตราการคัดสรรวัตถุดิบอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลับมาเดินดีหากสถิติหลุดต่อกันสองครั้งโดยในวันที่สิบเจ็ดมกราคมคัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะร้อยเหนือเก้า สิบกับหน่วยไม่เกี่ยวนะครับพิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมา ไปกันต่อที่เมนูที่เจ็ด จะเป็นเมนูของอาจารย์กุ้งนะครับ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบนะครับ เพื่อที่จะปรุงเมนูดับ ร้อยสิบหน่วยเหนือ โดยการคัดสรรวัตถุดิบนะครับ ในวันที่สองมกราคมดับสาม ออกเจ็ดศูนย์หกผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบเจ็ดมกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับร้อยสิบหน่วยเหนือดับสี่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิติ ยี่สิบสี่ ครั้งหลุด สาม ครั้งนะครับ ก็ผ่านอยู่ ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับ พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณต่อไป ไปกันต่อที่เมนูที่แปด จะเป็นเมนูของอาจารย์ธนกร จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ตัวตรง โดยในวันที่สองมกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาหลุดนะครับ ออกหนึ่งหก ดับหนึ่งหก ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบเจ็ดมกราคม อาจารย์ธนกรได้คัดสรรวัตถุดิบออกมาทั้งหมด สามสิบสอง วัตถุดิบก่อนที่จะนำมาปรุงเมนูดับใต้ตัวตรง ก็จะมีดับ ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ สี่ศูนย์หกหนึ่ง แปดศูนย์สามหก แปดเจ็ดศูนย์เก้า หนึ่งหกหนึ่งแปด ศูนย์แปดศูนย์สี่ ห้าศูนย์สามศูนย์ หนึ่งศูนย์หกเจ็ด หกสามเจ็ดแปด สามหนึ่งศูนย์หก ศูนย์สามสามแปด ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งศูนย์สอง เจ็ดหกเก้าศูนย์ ศูนย์ห้าหนึ่งสาม เจ็ดศูนย์ แล้วก็สองศูนย์ ในเมนูที่แปด พิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมา ไปกันต่อที่เมนูที่เก้า จะเป็นเมนูของอาจารย์โซยุ ชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบชุดรับกินเหนือหรือดับเหนือตัวตรง การคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สองมกราคม ดับตั้งแต่หนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งเก้า ออกศูนย์หกผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเก้า นะครับ อาจารย์โซยุได้คัดสรรวัตถุดิบออกมา ดับเหนือตัวตรงก็จะมีดับ สี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่สองสี่สาม สี่สี่สี่ห้า สี่หกสี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่เก้า เน้นที่ดับหลักสิบหมายเลขสี่นะครับ ก็ลองนำวัตถุดิบนี้ไปพิจารณาก่อนปรุงเมนูออกมาในเมนูที่เก้า ไปกันต่อที่เมนูที่สิบ จะเป็นเมนูของอาจารย์โซยุ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ตัวตรง หรือชุดรับกลิ่นใต้โดยในวันที่สองมกราคม การคัดสรรวัตถุดิบดับตั้งแต่เจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดเก้า ออกหนึ่งหกผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเก้า อาจารย์โซยุได้วิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบมาดับใต้ตัวตรง หกศูนย์หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด แล้วก็ หก เก้า เน้นที่ดับหลักสิบหมายเลขหก พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำมาปรุง แล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบเอ็ด จะเป็นเมนูของอาจารย์ ปุ้ยนะครับ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบใต้ชุดที่หนึ่ง การคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติรวมหลุดอยู่ สาม ครั้ง โดยในวันที่ สอง มกราคมคัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะสิบใต้ สาม ออก หนึ่ง หก สิบ ออก หนึ่ง ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมคัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะสิบใต้ แปด หน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่ สิบเอ็ด นะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบสอง จะเป็นเมนูของอาจารย์ปุ้ย จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบใต้ชุดการปรุงที่ สาม อัตราการคัดสรรวัตถุดิบรวมหลุดอยู่ สาม ครั้ง โดยในวันที่ สอง มกราคม ดับเฉพาะสิบใต้ ห้า ออก หนึ่ง หก สิบ ออก หนึ่ง ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบใต้ ห้า สิบ ไม่เกี่ยวนะครับ ในเมนูที่ สิบสอง พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณต่อไป ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบสาม จะเป็นเมนูของอาจารย์กุ้ง จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบใต้ชุดการปรุงที่ ห้า หน่วยไม่เกี่ยว อัตราการคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติรวมหลุดอยู่ สี่ ครั้ง โดยในวันที่ สอง มกราคมคัดสรรเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบใต้ หก ออก หนึ่ง หก สิบ ออก หนึ่ง ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบใต้ หนึ่ง หน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่ สิบสาม นะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบสี่ จะเป็นเมนูของอาจารย์ปุ้ย จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะหน่วยใต้ชุดการปรุงที่ สาม อัตราการคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติรวมหลุดอยู่ สี่ ครั้ง โดยในวันที่ สอง มกราคมคัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะหน่วยใต้ หก ออก หนึ่ง หก หน่วยออก หก ก็ถือว่าหลุดอัตราการคัดสรรวัตถุดิบอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากครั้งไหนที่หลุดครั้งต่อมาจะกลับมาเดินดี โดยในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมคัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะหน่วยใต้ เก้าสิบ ไม่เกี่ยว ในเมนูที่ สิบสี่ นะครับ พิจารณาวัตถุดิบชุดนี้ก่อนนำมาปรุง แล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สิบห้าจะเป็นเมนูของอาจารย์ปุ้ยจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะหน่วยใต้ชุดที่สี่ การคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิตินะครับรวมหลุดอยู่ สี่ครั้งโดยในวันที่สองมกราคมคัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะหน่วยใต้เจ็ด ออกหนึ่งหกหน่วยออกหกผ่านส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบเจ็ดมกราคมคัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะหน่วยใต้ แปดนะครับสิบไม่เกี่ยว พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณ ก่อนนำมาปรุง แล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สิบหกจะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ลจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สองมกราคมคัดสรรวัตถุดิบออกมาดับร้อยสิบหน่วยเหนือดับสองออกเจ็ดศูนย์หกผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบเจ็ดมกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมา ดับ ร้อยสิบหน่วยเหนือดับหนึ่ง ในเมนูที่ สิบหกนะครับก็พิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ไปกันต่อที่เมนูที่สิบเจ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ลจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือสิบกับหน่วยไม่เกี่ยวการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สองมกราคมคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือสี่ออกเจ็ดศูนย์หกร้อยออกเจ็ดผ่านส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบเจ็ดมกราคมอาจารย์เปิ้ลได้คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะร้อยเหนือสาม สิบกับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่สิบเจ็ด พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำมาปรุงเมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สิบแปดจะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ลจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบเหนือร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สองมกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะสิบเหนือศูนย์ออกเจ็ดศูนย์หก สิบออกศูนย์ก็ถือว่าหลุด อัตราการคัดสรรวัตถุดิบอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากครั้งไหนที่หลุดครั้งต่อมาจะกลับมาเดินดีโดยในวันที่สิบเจ็ดมกราคมอาจารย์เปิ้ลได้คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะสิบเหนือศูนย์ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่สิบแปด พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณต่อไป ไปกันต่อที่เมนูที่สิบเก้าจะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ลจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะหน่วยเหนือสิบกับร้อยไม่เกี่ยวการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สองมกราคมคัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะหน่วยเหนือศูนย์ออกเจ็ดศูนย์หกหน่วยออกหกก็ถือว่าผ่านส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเก้าคัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะหน่วยเหนือศูนย์ สิบกับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่สิบเก้าพิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ยี่สิบจะเป็นเมนูของอาจารย์สตางค์จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลัก โดยการคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติรวมหลุดอยู่หนึ่งครั้งโดยในวันที่สองมกราคมคัดสรรวัตถุดิบออกมาดับใต้ศูนย์ออกหนึ่งหกผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบเจ็ดมกราคมคัดสรรวัตถุดิบออกมาดับใต้ทุกหลักดับหกในเมนูที่ยี่สิบพิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณต่อไป ไปกันต่อที่เมนูที่ยี่สิบเอ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์เวียงพิงจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือชุดสีน้ำเงิน การคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สองมกราคมดับเฉพาะร้อยเหนือแปด ออกเจ็ดศูนย์หกร้อยออกเจ็ดผ่านส่วนการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูในวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเก้า อาจารย์เวียงพิงได้คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะร้อยเหนือศูนย์ สิบกับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ยี่สิบสองจะเป็นเมนูของอาจารย์เวียงพิงชุดสีเขียวจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือ การคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สองมกราคมดับเฉพาะร้อยเหนือหก ออกเจ็ดศูนย์หกร้อยออกเจ็ดผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบเจ็ดมกราคมคัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะร้อยเหนือเจ็ด สิบกับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่ยี่สิบสองนะครับ แล้วก็เมนูที่ยี่สิบสามจะเป็นเมนูของอาจารย์เวียงพิงชุดสีฟ้าจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สองมกราคมคัดสรรวัตถุดิบออกมา ดับเฉพาะร้อยเหนือแปดออกเจ็ดศูนย์หกร้อยออกเจ็ดผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบเจ็ดมกราคม อาจารย์เวียงพิงนะครับ ได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือแปด สิบกับหน่วยไม่เกี่ยวนะครับ นี่ก็จะเป็นการคัดเลือกคัดสรรวัตถุดิบแต่ละท้องที่แต่ละท้องถิ่น ก่อนที่จะนำมาปรุงเมนูดับขนมไทยต่อไป หน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละหน่วยแต่ละเมนูล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์และรับชมต่อไป และขอขอบคุณหน่วยการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ที่ได้คำนวณและวิเคราะห์ เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ตัดตลับขนมไทย สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY ด้วยครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ